See my nigga fucking in the show. Don't even know the name, shit, he met her at the mall.
What the fuck?
Know that I'll be back in a minute just to see that you ain't never really try to fucking call. Fuck it, I'm still the god in the
สวัสดีทุกคน วันนี้ก็จะมารีวิว My Setup Skateboard นะครับผมว่าที่ผมใช้เนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับ เจ้าแผ่นนี้นะครับผม ผมใช้เป็นแผ่น Evisen นะครับผมแผ่นญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับแบรนด์นะ อันนี้เป็นแผ่นญี่ปุ่นแบรนด์ Evisen นะครับ สภาพก็เน่าตามนี้นะ ส่วน truck นะครับผมเป็น Independent นะครับไทเทเนียมนะครับผม ส่วนลูกยางก็จะเป็นอินดี้เหมือนกันนะครับผม ระดับ high นะครับ สีส้ม น็อตตรงนี้นะครับก็จะเป็นน็อตอินดี้นะครับผม ล้อเป็นล้อ Spitfire นะครับ ขนาด ห้าสิบสอง ความแข็ง ร้อยหนึ่ง เอ นะครับ ส่วนลูกปืนเป็นของ อาร์ เอ ดับเบิลยู นะครับ บอนสันนะครับผม อันนี้มันน่าจะมองไม่เห็นแล้วล่ะเพราะว่าผมหยอดน้ำยาลูกปืนไปมันก็เลยดำ grip tape เป็นแบรนด์นี้เลย ก็ไอแผ่นเก่านะครับไอแผ่นแรกนะครับผมมันได้หักลงไปแล้วนะครับผม ไอแผ่นก่อนหน้านี้นะไอรีวิวคลิปแรกเลยนะครับ แล้วก็แผ่นที่สองก็จะเป็นแผ่นที่สองน่าจะเป็นแผ่นตัวนี้แหละ ใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้ซื้อซันตาครูสมาก็หักไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็เลยเอาแผ่นนี้กลับมาใช้ แผ่นนี้ทนมากนะ ก็รีวิวคร่าวๆก็มีแค่นี้แหละครับ